กลับบ้านได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเลิกเรียนนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ เร็วเร็วเร็ว กลับบ้าน กลับบ้าน สวัสดีครับ